โอ้ให้ตายเถอะ กัปตันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เมื่อตะกี้นี้ผมผิดคิวไปหน่อย จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย กัปตันเล่นผมเอาซะเกือบแขนหักเต็มแรงเลย ว่าแต่ว่าท่านไปเอาแรงแบบนี้มาจากไหนกันเนี่ย ฝีมือกัปตันนี่ ท่านนี่ก็หนักไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ย เอาเหอะ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะเคลียร์เอง พวกนายไปได้ละ เมอร์ด็อกพูดก่อนที่จะจ่ายเงิน ถ้ามีอะไรเรียกใช้พวกเราได้อีกนะครับ กัปตันตื่นขึ้นมาพบว่าเขานอนอยู่ในห้อง อยู่ในห้องที่มีเตียงสองชั้น ก่อนที่จะรู้ว่าเมื่อเมื่อครู่เนี่ย เขาได้ช่วยหญิงคนหนึ่งเอาไว้ อย่าเพิ่งขยับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แมรี่เข้ามาประคองตัวเขาที่พยายามจะลุกก่อนที่จะนั่งอยู่บนเตียง ผมไม่เป็นอะไรมากนักหรอก ว่าแต่คุณเถอะเป็นอะไรมากหรือเปล่า กัปตันบอกกับแมรี่ ไม่หรอกค่ะ แมรี่พูดก่อนที่จะเอาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลของเขา มาดูแลเขาอะนะครับผม ก่อนที่จะเอาแอลกอฮอล์ชุบผ้ามาทำความสะอาดตรงบริเวณที่บาดเจ็บของเขาอะนะ ในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้มั้ง ผมไม่เป็นอะไรมากนักหรอก เขาบอกกับหญิงสาว มิได้หรอกค่ะ มันเป็นความผิดของฉันที่พากัปตันมาเจอสถานการณ์เช่นนี้ แมรี่ตอบ คุณชื่อแมรี่หรือ และอีกคนล่ะ กัปตันถามกับแมรี่ ฉันชื่อแมรี่ไวโอเลตสมิธค่ะ เรียกฉันว่าแมรี่ ส่วนอีกคนก็ลอร่ามารี ผมเอ็ดเวิร์ดจอห์นสมิธ ทั้งสองก็ได้จับมือ ทักทายกันแน่นอนว่าความรู้สึกของทั้งคู่นั้นเหมือนจะเข้ากันได้ อย่าบอกนะว่าเขาชอบฉันจริงๆอ่ะ เอายังไงดี หวั่นไหวไปหมดแล้วเนี่ย แมรี่พูดออกมาในใจของเขา ผมรู้สึกว่าเธอคือภรรยาคนใหม่ของผมและพร้อมที่จะเป็นภรรยาที่ดีและแม่ของลูก เขาก็พูดอย่างนี้ในใจเช่นเดียวกัน เสียงฝีเท้าดังเข้าดังขึ้นมา กัปตันครับ เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ เจ้าหน้าที่ชาลส์ไลโทเลอร์วิ่งมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่โจเซฟบ็อกซ์ฮอลล์แล้วก็คนอื่นๆสมทบอีกสองสามคน คุณเมอร์ด็อกกับลอร่าก็มาทันทีด้วย สายตาของแมรี่มองดูเห็นทั้งคู่จับมือกัน เอ่อ ไม่ ฉันไม่เป็นอะไรมากนักหรอก กัปตันบอกก่อนลุก แล้วก็บอกกับแมรี่ว่า คราวหน้าถ้าจะไปเนี่ย หาเพื่อนลงไปด้วยนะ มันอันตราย ก่อนที่เขาจะจากไป เป็นอะไรมากหรือเปล่าล่ะ ลอร่าถามเพื่อน ไม่หรอก ฉันไม่เป็นอะไรมากหรอก ฉันอ่านใจออกนะ ว่าเธอชอบเขา ลอร่าพูดก่อนที่แมรี่จะลากเพื่อนของเธอเข้าห้องไป ตัดเรื่องมายังที่ห้องรับรองที่ชั้น First Class แน่นอนว่าที่โต๊ะนั่งกัปตันเนี่ย พยายามจัดเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมและเรียบร้อยก่อนที่จะมีคนมานั่งโต๊ะ นั่นคือโทมัสแอนดรูว์ซึ่งเขาเป็น engineer ของเรือแล้วก็บรูซ อีสเมย์เป็นเจ้าของบริษัท White Star Line ก่อนที่เขาจะถามกัปตันไปว่า หน้าคุณไปโดนอะไรมาหรือ เป็นอะไรมากหรือเปล่า พอดีผมหกล้มน่ะ ไม่เป็นอะไรมาก ก่อนที่อีสเมย์จะดูแบบเอกสารในด้านการทำงานของเครื่องยนต์ไอน้ำ คุณไม่ได้เปิด blower หลักสี่ตัวไว้เหรอ เท่านี้ก็พอแล้ว แล้วมันก็เร็วพออยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรือก็ใหม่ ผมไม่อยากจะใช้กำลังให้มันมากเกินไปมากกว่านี้ กัปตันบอกกับบรูซอิสเมย์ฟังให้ดีนะ ผมเคารพการตัดสินใจของคุณ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเดินทางไปถึงนิวยอร์กไวขึ้น หนังสือพิมพ์ก็จะต้องลงข่าวแทบจะทุกฉบับเลยว่า ได้ชื่อแบบคุณอาจจะได้ชื่อเสียงตอนเกษียณอายุราชการเลยนะเพราะคุณเป็นกัปตันที่ตรงต่อเวลาเป็นอย่างมาก ไว้ผมจะตัดสินใจของคุณดูนะ ผมเคารพการตัดสินใจของคุณเช่นกันกัปตัน เขาพูดจบก็ลุกออกไปเหลือแต่คุณแอนดรูไว้ครับ ผมก็อยากเร่งเครื่องอยู่นะ แต่เกรงกลัวในเรื่องของเครื่องยนต์อย่างเดียว ครับ ผมทราบดีว่าเครื่องยนต์ยังใหม่แถมยังอยู่ในช่วง run-in ก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง คุณแอนดรู คุณช่วยเก็บความลับให้ผมหน่อยได้ไหม เรื่องอะไรผมเก็บให้ได้ครับ แท้ที่จริงแล้วผมชอบพนักงานต้อนรับหญิงคนหนึ่ง ตกหลุมรักเธอเป็นอย่างมากด้วย ว่าแต่เธอชื่ออะไรล่ะครับ ผมอยากจะรู้จังเพราะผมก็รู้จักหลายคนบนเรือ อ้อ เธอมีนามว่าแมรี่ อือหือ กัปตันนี่ตาถึงมากเลยนะครับ เธอเป็นคนนิสัยดีและมีอัธยาศัยที่พอได้ เลยนะครับเนี่ย เห็นว่าเป็นที่รักใคร่ของบรรดาผู้โดยสารชั้นหนึ่ง เลยนะ แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก เธอนิสัยดีขนาดนี้ เลยหรือ ผมไม่อยากจะรู้มาก่อน อืม ดีมากนะครับ ถ้าได้เป็นภรรยานะ เธอน่าจะเป็นภรรยาที่ดีมากๆเลยครับ เขาพูดคุณแอนดรูเล่นเอากัปตันนี่ เก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่และแน่นอนว่า เขาต้องการรู้รายละเอียดของแมรี่ให้ไปมากกว่านี้ ซึ่งแน่นอนว่าหนีไม่พ้นคุณมาด็อกและคุณลอร่า ซึ่งเธอก็ตกใจมากๆที่โดนกัปตันเรียกพามาคุยตรงนี้ รู้จักแมรี่กันมามานานมากแค่ไหนแล้ว กัปตันถามลอร่า รู้จักกันมาตั้งแต่ฉันกับแมรี่อายุได้สักยี่สิบเห็นจะได้กระมังคะ ตอนนั้นเธอมาทำงานที่เรือของบริษัทคูนาร์ดที่แล่นไปอเมริกา เธอน่ารักเป็นกันเองมากและเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานและก็ผู้โดยสารด้วยนะคะ ลอร่า ผมขอถามสักนิดหนึ่ง แมรี่เขามีจุดเด่นและจุดอ่อนอะไรบ้าง ผมอยากรู้เพียงเท่านี้เอง กัปตันถามลอร่า เธอหวั่นไหวเพราะกับเพศตรงข้ามนะคะ ชีวิตเธอไม่เคยโดนผู้ชายคนไหนเข้ามาจีบหรือทักทายหรือว่าชอบมาก่อน แต่อย่างอื่นดิฉันไม่ทราบนะคะ แต่มีคนหนึ่งรู้จักเธอดีมากๆ ใครหรือ มาดามกอร์ดอนบราวน์หัวหน้างานของฉันนะคะ ก็ดีสิ ไปตามเข้ามาคุยกับผมหน่อย อยากจะรู้นะว่าเป็นเยี่ยงไร ก่อนที่ลอร่าจะไปตามมาดามมาครับผม เอาแบบนี้เลยหรือ คุณมาด็อกถามกัปตัน ก็แบบนี้แหละ จะได้รู้จักเธอกันมากยิ่งขึ้น ไม่นานเกินรอ มาดามก็มาที่โต๊ะ มาดามก็เห็นครับ เห็นนะครับว่า คือเห็นชัดเจนเลยว่าที่ผมเรียกมาเพราะวันนั้นเธอมาล้มใส่ผม ดิฉันทราบดีนะคะ ว่ากัปตันเป็นห่วงแมรี่มาก ว่าแต่เรียกฉันมาทำไมเหรอคะ มีธุระอะไรหรือเปล่า เรื่องมันเป็นเช่นนี้ครับ ผมอยากจะรู้เกี่ยวกับประวัติอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแมรี่นะครับ ก่อนที่มาดามจะเล่าเรื่องประวัติของแมรี่และความเป็นมาให้กัปตันฟัง ซึ่งบางเรื่องก็คล้ายกับที่ลอร่าเล่าแต่ละเอียดเนี่ยมันจะคือแต่ว่าเรื่องใน detail มันจะมากกว่านั้นอีก แต่เธอก็ชอบพวกดอกไม้นะคะ เช่นพวกทิวลิปพวกกุหลาบ แล้วชอบอ่านนวนิยายเกี่ยวกับความรักแล้วก็คู่ครอง โอ้ คือแบบนี้นะครับ เธอมาอยู่กับมาดามนานแค่ไหนแล้วครับ เธอมาอยู่กับฉันตอนสิบเอ็ดขวบ ครอบครัวเธอเสียนะคะ อย่างแม่ของเธอคือเป็นเพื่อนของฉันนะคะ และฉันก็ดูแลเขาเหมือนลูก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ พ่อกับแม่ของแมรี่ คุณมาด็อกถามก่อนที่จะได้รับคำตอบอันแสนเศร้า คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เธอกับครอบครัวไปเที่ยวอิตาลี ด้วยเรือโดยสารที่เกิดอับปางจากเนื่องจากพายุ ทุกคนเรือชูลงเรือชูชีพ พอเรือพายออกจากเรือที่จม ก็มีผู้คนจำนวนนับสิบที่ลอยคออยู่ในน้ำว่ายมาเพื่อที่จะขึ้นเรือก่อนที่จะจมลงหายไปแบบพริบตาเลย คนในเรือจมหายไปรวมทั้งพ่อแม่ของเธอด้วย เธอว่ายน้ำท่ามกลางผู้คนนับร้อยที่เรียกรอความช่วยเหลือ บางคนก็เสียชีวิตและตามหาพ่อแม่แล้วก็แน่นอนว่าเธอเสียทั้งคู่ไปกับเรือที่อับปางนั่น พอฉันรู้ข่าวฉันก็รีบต่อรถไฟจากฝรั่งเศสไปรับเธอที่ที่อิตาลีมาดูแล เธอเฝ้าแต่คิดถึงพ่อกับแม่ของเธอมาตลอด ฉันก็ดูแลเธอเหมือนกับพ่อแม่ของของเขาอะนะ มาดามเล่าเรื่องของแมรี่ให้ฟังจนจบ เสร็จปุ๊บก็ออกไปทำหน้าที่ของตนต่อ ลอร่าก็ออกอะไรออกอาการแบบทันใดเลย จนคุณเมอร์ด็อกต้องปลอบ ฉันเกิดมาไม่เคยพบเจอพ่อแม่เลย ฉันอยู่กับปู่กับย่า พอท่านเสียฉันไป คือพอท่านเสียไป ฉันก็อยู่ที่สถานเด็กกำพร้ามาตลอด มาดามก็จะพาไปอยู่ด้วยเป็นเพื่อนกับแมรี่ แต่ของแมรี่เศร้าหนักกว่านั้นมาก ต้องมาจากไปแบบต่อหน้าต่อตาเลย หมายถึงพ่อแม่ของเขาอะนะ ผมรู้ว่าเธอผ่านอะไรมามาก ยอมรับเลยว่าเธอต้อง ต้องแบบเข้มแข็งที่ผ่านมา แล้วก็ผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะมาก กัปตันพูดออกมา ตกดึก บรรยากาศช่างเงียบมากๆ มีแต่หมู่ดาวกับมหาสมุทร แมรี่ที่มายืนที่ท้ายเรือคนเดียวมองดูห้องน้ำในยามค่ำคืน ไม่ทราบนั้นเนี่ยว่ามีจุดชมวิวอยู่ตรงนี้ด้วย คุณเมอร์ด็อกบอกกับทั้งสอง แมรี่เธอแนะนำ เอ่อ นะคะ ผมว่าแล้ว ต้องมาตรงนี้ทุกวันแล้วล่ะ ก่อนที่จะมีเสียงกระแอมมา <coughs> เป็นเสียงชายอายุราวๆเจ็ดสิบ ดูเป็นผู้ดีเก่าแถมยังดูสุภาพเรียบร้อย ตามทั้งคู่มา มีที่ตรงนี้ก็ไม่บอก บรรยากาศดีมากเลย ลืมแนะนำไป เนี่ย ท่านเซอร์เบนจามิน ดอลตัน อดีตครูฝึก เอ่อ ทหาร โรงเรียนนายเรือทหาร ผมทันเขาตอนจนจะเกษียณพอดี ลอล่าค่ะ แมรี่ค่ะท่าน เออ จะว่าไปแล้ว เธอหน้าเหมือนผู้หญิงคนนั้นของกัปตันเลย ใครเหรอคะ ตรงนี้ไม่เหมาะ ไปที่ห้องกันดีกว่า ห้องของท่าน เบนจามินที่ชั้นเฟิร์สคลาส ภายในห้องหรูหรามาก ลอร่ารินชาก่อนที่จะ นั่งลงฟังท่านเล่า ฉันเคยเป็นครูสอนนักเรียนนายทหารเรือหลายรุ่น ฉันสอนทั้งกัปตันสมิธ ทั้ง เมอร์ด็อก แล้วก็คนอื่นๆไปด้วย อ้อลืมบอก มีเฮนรี่ไว้อยู่ในนั้นด้วย นั่นก็อยู่ในระดับกัปตันด้วย ไปไปมามามาอยู่ตำแหน่งนี้ซะอย่างนั้น กัปตันสมิธเขาเรียนเก่งมาก สอบได้ที่หนึ่ง ของรุ่นเลย หลังจากที่จบเขาก็ ไปทำงานสายเดินเรือไปเดินแบบเดินทางไปทั่วยุโรปอเมริกาเอเชีย แล้วไปรวมไปถึงออสเตรเลียแล้วก็งานกองทัพ จนกระทั่งเขาได้อยู่ในตำแหน่งเอ่อกัปตัน มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาส่งการ์ด แบบไม่เขาส่งแบบการ์ดงานแต่งมา เขาให้ฉันไปร่วมงานของเธอ ดูน่ารักมากและดูสุภาพ เป็นภรรยาที่ดี เอ่อ ให้เขาแล้วฉันไปเที่ยว บ้านเขาหลายต่อหลายครั้งเลยจนกระทั่งเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ลอร่าถามท่าน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ที่ลิเวอร์พูล วันนั้นภรรยาของเขามารับตัวที่ท่าเรือหลังจากที่กลับจากอเมริกา ในขณะที่ข้ามไปหาเขานั้น มันมีรถยนต์คันหนึ่งพุ่งชนมาที่เธอ และเขาก็เสียชีวิต แบบตายทั้งกลมในทั้งทั้งที่ตอนนั้นเขาตั้งครรภ์ได้อายุได้สักสามเดือนเห็นจะได้ เขาก็ทุกข์ใจมาก ที่เสียคนรักไป ฉันต้องคอยปลอบใจเขา เขาเป็นแบบนี้ได้ โอ้โหดร้ายเกินไปละ ลอร่าตอบ ออกมาก่อนที่จะมีรูปถ่าย ไม่สิ พอจะมีรูปถ่ายไหมครับ ว่าเธอเป็นคนยังไง ท่านเบนจามินก็ล้วงไปในชุดสูทหยิบสมุดไดอารี่ออกมา และหยิบรูปถ่ายมาให้ดู ก่อนที่คุณเมอร์ด็อกกับลอร่าจะตกใจรูปถ่ายนั้นมาก ก่อนที่แมรี่จะขอดู เธอก็ตกใจอยู่ไม่ใช่น้อย ว่าสาวในรูป ที่อยู่ข้างๆตัวเขาหน้าเหมือน ตัวเธอเป็นอย่างมาก ยังกับเป็นพี่น้องฝาแฝด หรือว่าแมรี่เธอมีฝาแฝด หรือคล้าย ลอร่าบอก ฉันไม่มีพี่น้องเลยนะลอร่า ก่อนที่แมรี่จะขอตัวออกไปจากห้อง เหมือน จะทนไม่ไหวกับเรื่องที่ได้รับฟัง ประจวบเหมาะกับตันเดินผ่านมาพอดี เกิดอะไรขึ้นหรือ ทำไมมาที่นี่กันล่ะ แมรี่มายืนที่ท้ายเรือดังเก่า และมองดูน้ำในมหาสมุทรอันมืดมิด เธอรู้ว่าชีวิตของเขานั้นโหดร้ายมากๆ กว่าเธอมากๆ และเธอก็เข้าใจด้วยว่าทำไมเขาเอาใจเธอ ทั้งซื้อของให้และช่วยเธอจากคนที่มาทำมิดีมิร้าย ผมก็เข้าใจความรู้สึกของคุณนะ ที่ผ่านเรื่องแบบนี้มาแบบโหดร้าย กัปตันบอกกับแมรี่ ฉันก็เข้าใจเช่นกันค่ะ ว่ากัปตันสูญเสียคนที่รักและลูกไปด้วย ผมก็เข้าใจนะว่าคุณต้องผ่านเรื่องอะไรเลวร้ายมา ถ้ามีอะไรแล้วก็นะ ไม่ต้องเก็บไว้หรอก ปล่อยมันออกมาได้เลย แล้วก็ทิ้งมันไปเสีย ให้มันจมลงไปในใต้มหาสมุทรลึกที่สุดเท่าที่มันจะลึกได้ ก่อนที่แมรี่จะพุ่งมาและอดกับเขาซึ่ง คือพุ่งมากอดเขา ซึ่งก็เขาก็รับแล้วก็เข้าใจ ลอร่าบอกกับคุณเมอร์ด็อก แล้วก็เจ้าหน้าที่โลและมูดดี้ แล้วก็ไลโทเลอร์มาเห็นเข้า ช่างเหมาะเจาะจริงๆ เจ้าหน้าที่มูดดี้ตอบ ทุกสิ่งอย่างที่ทำให้มีความทุกข์ใจ เจอความให้เจอคำคำว่าความรักและกำลังใจจะดีที่สุด และแน่นอนว่าช่วยคุณได้ท่านเบนจามิน ตอบออกมาก่อน ที่จะมองทั้งคู่กอดกัน และแล้วเช้าวันต่อมา เรือยังคงแล่นอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแอตแลนติก และแมรี่กับลอร่าก็ทำหน้าที่ตามปกติ ส่วนกัปตันก็ทำหน้าที่ของท่าน แมรี่ไปกับฉันหน่อยจะได้ไหม ไปไหนหรือ แมรี่ถามลอร่า พอดีฉันจะไปเอาเครื่องแบบผู้ช่วยกัปตันซักรีด ไว้ไปให้ที่สะพานเดินเรือ ฉันไม่กล้าเข้าไปน่ะ ก่อนที่จะไปด้วยกัน แน่นอนว่าต้องมีการแบ่งจุด ห้ามคนเข้า แต่ว่าทั้งสองเป็นเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปได้ บริเวณสะพานเดินเรือฝั่งกราบขวา นายยังใส่เครื่องแบบของเมื่อวานอยู่อีกหรือ กัปตันถามคุณเมอร์ด็อก เครื่องแบบของผมซักอยู่นะครับ อีกสักประเดี๋ยวน่าจะมีคนเอามาให้ ฉันว่านายไปรอเขาที่ห้องน่าจะดีกว่า เขาจะได้หาตัวนายเจอได้ไม่ยาก ครับผม ก่อนที่คุณเมอร์ด็อกจะเข้าไปที่ห้องของเขา ชาครับท่าน เจ้าหน้าที่โลเอาชามาให้กัปตัน เมื่อเหตุการณ์ ไม่สิ เหตุการณ์เมื่อวานนี้มีใครเห็นบ้างหรือเปล่า ที่ฉันกอดกับแมรี่ กัปตันถามเขา ก็ไม่นี่ครับ ตอนที่พวกผมมาก็ไม่มีใครอยู่บนเรือที่เห็นเลยนะครับ เจ้าหน้าที่โลตอบดีแล้ว ดีแล้ว อย่าให้เกิดเหตุเลย มันจะยุ่งยากซับเปล่าๆ กับเธอและกับฉันด้วย กัปตันบอกกับเขา พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เธอมาหาแล้วครับ กัปตันหันไปเห็นทั้งสองเข้ามา มาถึงนี่เลยหรือครับ พอดีว่าลอร่าจะเอาเครื่องแบบไปให้ที่ ไปให้พวกทางต้นเรือเขานะคะ พอดีว่าเขาฝากให้เอามาให้แมรี่บอก ห้องเขาอยู่ทางทางนั้นน่ะ นับไปที่ เออนับไปห้องที่สองอ่ะ เออ กัปตันบอกกับลอร่าก่อนที่เธอจะขอตัวไปเอาเครื่องแบบไปให้เขา ใครเป็นต้นเรือเหรอคะ แมรี่ถาม คุณเมอร์ด็อกน่ะครับ สงสัยคบกันมาเลยไม่ได้ถามชื่อยศตำแหน่ง เจ้าหน้าที่มูดี้ตอบ ปล่อยพวกเขาไปเถอะ ให้พวกเขาได้เซอร์ไพรส์ กัปตันบอกก่อนที่จะไปที่แบบก่อนที่เขาจะเดินไปหาแมรี่ เพื่อไปชมสะพานเดินเรือ และแน่นอนว่าทุกคนก็ทักทายอย่างสุภาพบุรุษ และแบบกันเอง ลอร่าเดินมาตามทางจนมาถึงห้องของเจ้าหน้าที่ต้นเรือนะครับ ตอนนั้นลอร่าไม่รู้ว่าคุณเมอร์ด็อกคือต้นเรือ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น แล้วก็เอาชุดเครื่องแบบมาส่งค่ะ ใช่ครับ เอาเครื่องแบบมาส่งแล้วค่ะ เขาเข้ามาได้เลยครับ ประตูไม่ได้ล็อก ประตูเปิดก่อนที่จะปิดออก เออ ลอร่าเข้ามาในห้องคุณเมอร์ด็อกครั้งแรก วางไว้บนเตียงนะ หญิงสาววางชุดไว้บนเตียงก่อนที่ประตูจะเปิดออก คุณเมอร์ด็อกที่อยู่ในชุดคลุมหลังจากที่อาบน้ำเสร็จสรรพ ห้องคุณเหรอคะ ลอร่าถามเมอร์ด็อก ก็ห้องผมนะสิ เล็กไปหน่อยแต่ก็อยู่สบาย อีกสักประเดี๋ยวไม่นานคุณก็จะได้เข้ามาอยู่กับผมได้นะเนี่ย คุณเมอร์ด็อกปิดประตูตู้เสื้อผ้า แต่ก็หารู้ไม่ว่า ประตูได้ดึงเสื้อเสื้อคลุมอาบน้ำของเขา เอาไว้พอให้เขาเดินเข้ามา แล้วมันก็หลุดกลายเป็นว่าตอนนี้เขาได้ยืนแก้ผ้าต่อต่อหน้าลอร่าครับผม และแน่นอนว่าถึงกับอายม้วนเลยทีเดียวครับ ในการที่เห็นเขาแก้ผ้า ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอได้เห็นว่าคุณเมอร์ด็อก ซึ่งทำให้เขาได้เห็นคุณเมอร์ด็อกน้อยของเขาอีกด้วย เออ เข้าไปทำอะไรเนี่ย นานจังเลย แมรี่ตอบ แล้วขอตามเข้าไปด้วย โดยมีกัปตันแล้วก็คนอื่นๆตามมาด้วย ห้องนี้แหละ น่าจะเป็นห้องที่อยู่ทางด้านใน แมรี่เปิดประตูเข้ามากับกัปตัน ก่อนที่จะตกใจเมื่อเห็นคุณเมอร์ด็อกแก้ผ้าต่อหน้าลอร่า ก่อนที่กัปตันจะรีบเอามือมาปิดตาแมรี่ เนื่องจากว่ามีความแบบอุจาดตาเล็กน้อย อย่าไปดูนะมันล่อแหลม เจ้าหน้าที่โลแล้วก็คุณไลโทเลอร์กับเฮนรี่ไวท์ผ่านมาพอดีและเห็นเข้า นายจะทำอะไรของนายอ่ะ นายจะข่มขืนเธองั้นเหรอ เพื่อนของฉันอาการหนักเข้าให้แล้ว คุณมานกลนลานรีบปิดประตู ไม่สิรีบปิดตู้ แล้วเอาหมวกมาปิดตรงนั้นไว้กันอนาจาร เธอหลอกให้ฉันมาดูเขาแก้ผ้าหรอกหรือ เปล่านะ ก็เธอบอกว่าจะเอาเครื่องแบบมาให้ ก็เลยเอ่อเอามาให้เขาไม่ใช่หรือ แมรี่ก็บอกกับลอร่าไปอีกด้วยว่า คุณเมอร์ด็อกก็ได้ลนลานก่อนที่จะหยิบผ้าห่มบนเตียงนอนมาคลุมตัวไปอีกทีหนึ่ง ขอโทษทีนะ ที่ทำให้เขาต้องเป็นเช่นนั้น เขาทำอะไรเธอหรือเปล่า คุณเฮลี่ทิงเกิลไว้ถาม ไม่หรอกค่ะท่าน แต่เห็นหมดเลย ลอร่าบอก หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ทั้งสองนั้นเคลียร์ทุกอย่างกันลุ่งนุ่มนวล กัปตันกับแมรี่ก็มาเดินคุยกัน ในบรรดากัปตันเรือของไวท์สตาร์ไลน์ มีผมนี่แหละยศสูงกว่าใครอื่นเขา คือผมมันเป็นยศจัตวาของกองเรือบริษัทเลยล่ะ ผมวิ่งเรือกลับไปกลับจากอังกฤษและอเมริกาเนี่ยได้เงินมาเยอะมากๆเลยทีเดียว กัปตันบอกกับแมรี่ งานแบบเยอะกว่างานที่ฉันทำอีกนะเนี่ย แมรี่ได้บอกกับเขา ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามต่อในตอนต่อไปนะครับ